สำหรับแมวสักตัวเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการนอนข้างใครสักคนมันรู้สึกยังไงเพราะทั้งชีวิตที่ผ่านมาเขาต้องนอนคนเดียวครับโดแมวที่ป่วยเป็นลูคีเมียที่เล่นกับใครไม่ได้และต้องใช้ชีวิตอยู่ในกรงเกือบทั้งวันถ้าใครที่ติดตามบ้านเราอยู่จะรู้ว่าทุกวันศุกร์จะเป็นวันเติมแมวของเราครับแต่กับโดมันไม่เหมือนกันครับคืนแรกที่ผมลองชวนโดมานอนด้วยเขาไม่มานอนเลยนะครับวิ่งเล่นยันเช้าเหมือนดีใจที่ได้ออกมาใช้ชีวิตทั้งคืนผมพยายามอุ้มมานอนก็ไม่ยอมนอนจน 10 โมงเช้าก็เลยจับเข้ากรงพอเข้ากรงปุ๊บก็หลับปุ๋ยเลยตอนนั้นผมก็เริ่มเข้าใจว่ามันไม่ใช่เขาไม่อยากนอนครับแต่มันคืออิสระที่เขาไม่เคยได้มาก่อนและผมก็ได้คำตอบอีกอย่างครับแมวบางตัวเกิดมาไม่ได้รู้จักคำว่าเตียงอุ่นๆตั้งแต่แรกครับแมวตัวอื่นในบ้านเนี่ยเราไปช่วยมาตั้งแต่เด็กและเราก็เอามานอนด้วยตั้งแต่เด็กครับพอถึงคืนวันศุกร์เขาก็จะมากอดมานอนข้างๆอย่างรู้หน้าที่ครับแต่โดแมวที่โตมาจากข้างถนนครับกว่าผมจะไปเจอเขาเขาก็อายุขวบกว่าแล้วเขาต้องหาที่หลบฝนหลบแดดเองหาอะไรกินเองต้องเอาตัวรอดผมว่าเขาไม่ได้เข้าใจเลยครับว่าการนอนข้างใครสักคนมันคืออะไรครับผมใช้เวลาประมาณ 6 สัปดาห์ครับกว่าที่จะทำให้เขาเข้าใจว่าเตียงนี้มันปลอดภัยและวันนี้ก็มาถึงครับวันนี้เขายอมนอนข้างๆเราตอนที่เขามานอนข้างผมครั้งแรกเนี่ยผมดีใจมากเลยนะครับมันไม่ใช่อะไรใหญ่โตเลยครับแต่สำหรับผมมันคือแบบเขาไว้ใจเราแล้วอะคือจากที่เขาไม่เคยนอนข้างใครเลยจนวันนี้เขายอมมันมีความหมายกับผมมากจริงนะครับผมไม่รู้ว่าแมวหนึ่งตัวจะมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหนครับแต่ผมรู้แค่ว่าผมอยากให้เขาได้เจอทุกสิ่งที่แมวตัวหนึ่งควรจะได้เจอครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดผมรับรู้ได้แล้วครับว่าความรักที่ผมให้เขาไปทั้งหมดมันไปถึงเขาแล้วจริงๆครับ